ภูมิปัญญาทอผ้า ชุมชนหินโคนเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส และเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านกิจกรรมการเรียนรู้การทอผ้า และย้อมสีผ้าจากธรรมชาติ นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบที่มาจากวัสดุธรรมชาติ ไปจนถึงการสกัด และย้อมสีเส้นด้ายให้สวยงามและคงทน รวมถึงการเรียนรู้เทคนิคการทอลวดลายผ้าพื้นฐาน การวางเส้นด้ายและการจัดลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน อย่างประณีตจากช่างทอผู้ชำนาญ ผ้าทอชุมชนหินโคนสะท้อนถึงภูมิปัญญา และเอกลักษณ์อันโดดเด่นของวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้วยลวดลายและสีสันที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์และประวัติศาสตร์สำคัญ ผ้าซิ่นตีนแดง เป็นผ้าทอที่มีการผสมผสานสีส้ม สีฟ้า และสีม่วงอย่างลงตัว แสดงถึงความกลมกลืนของธรรมชาติและชีวิตในท้องถิ่น ลวดลายที่ประณีตสะท้อนถึงความพิถีพิถัน และฝีมือการทอของช่างทอในชุมชน ผ้าทอลำมาดขันหมากทอง ลายผ้าชนิดนี้มีต้นกำเนิดจากตำนานพื้นบ้านเรื่องท้าวปาจิตอรพิน ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักที่ถูกถ่ายทอดผ่านลวดลายผ้า ที่มีประวัติมาจากขบวนขันหมากของท้าวปาจิต ยกออกจากนครธมมาหลายวัน จนมาถึงลำน้ำแห่งหนึ่ง ท้าวปาจิตได้ให้ทหารหยุดพัก ชาวบ้านที่ผ่านมาพบเห็นจึงได้ถามไถ่ว่ามาทำการเหตุใดกัน ทหารจึงตอบไปว่าพระโอรส กษัตริย์เมืองขอมจะแต่งงานกับหญิงสาวบ้านนี้ ชื่อนางอรพิน ชาวบ้านนั้นได้ตอบกลับไปว่าพระเจ้าพรหมทัตได้พาตัวนางเข้าปราสาทหินพิมายไปแล้ว ท้าวปาจิตจึงโกรธอย่างมาก ถึงกับโยนทรัพย์สินเงินทองข้าวของที่จะใช้เป็นขันหมากทิ้งลงแม่น้ำทั้งหมด ซึ่งบริเวณนั้นเรียกว่าลำมาดหรือลำปลายมาศที่ไหลไปสู่แม่น้ำมูลจนถึงปัจจุบันนี้ จึงทำให้เกิดการพัฒนาลวดลายทอผ้าเป็นผ้าทอลำมาดขันหมากทอง ดังนั้นผ้าทอทั้งสองลวดลายนี้ไม่เพียงแสดงถึงความสวยงามของงานหัตถกรรมท้องถิ่น แต่ยังสะท้อนถึงเรื่องราวความเป็นมาของชุมชนหินโคนที่ผูกพันกับธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง ทำให้ผ้าทอชุมชนหินโคนเป็นงานหัตถกรรมที่มีเอกลักษณ์และมีคุณค่า
แม่เป็นที่ว่าทอผ้าในหมู่บ้านมาตั้งแต่โบราณ ก็เลยรวบรวมสมาชิกเอาไว้ ก็จะเอาชีพเสริม ก็จะมัดเองย้อมเองทอเอง ก็จะขายให้หมู่บ้านต่างหมู่บ้านและใกล้เคียง และในต่างอำเภอบ้าง ปัจจุบันนี้ ก็จะขายไปทางเฟซทางไลน์ทางโทรศัพท์เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าสนใจก็เชิญมาเที่ยวหมู่บ้านหินโคนนะคะ ก็ยังจะมีการย้อมการทอ การนี้อยู่ประจำค่ะ แล้วก็ ไหมก็มีด้ายก็มี ราคาก็ไม่แพงค่ะ เชิญเชิญมาเที่ยวชมนะคะ มีหลายอย่างจะเย็บกระเป๋าด้วย เย็บกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าก็จะมีหลายหลากใบเล็กใบใหญ่ กระเป๋าอเนกประสงค์มีตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปเลยค่ะ